เบิ่งแม่สิมัดผม สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง FC ทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paa Joy เด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีเด้อเนาะ ที่ต้อนรับเข้ามาสู่เมืองวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ย มาแม่บีให้มา เอาถูกัน เดี๋ยวเราเปิดเพลงให้ดูกัน อาบน้ำแล้วแล้ว กินข้าวก็แล้วแล้วมื้อนี้ กินแล้วแล้ว ถู ถูงาม ถูจ้างามดู ฮ้องดังแท้ ฮ้องดังแท้ เฮ็ดพึ่งๆ แบบนี้เราเป็นหยัง เฮ็ดพึ่งๆ เราเป็นหยัง จึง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  เราเป็นหยัง งามแล้ว ใช่ อาทิตย์เฮ็ดหยัง อาทิตย์เฮ็ดหยัง เฮ็ดรถ อาทิตย์เฮ็ดบ่าว เอายืนมา งามบ่ งามเลย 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 เบิ่ง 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 อย่าเหยียบแม่เจ็บนี่ อย่าเหือออกมาลูกหล่ะ อย่าเหือออกมา จกออกมายังกะยังกะยาย ฮะ เกิบก็เห็นอันละกิ่งอันนี้ เอ้ย เอ้า นี่ กิ่ง กิ่ง กิ่ง. ใช้กิ่งขางนี่ลูก กิ่งขาง มา มาพี้ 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 มาพี้ก่อน จ๊ะเอ๋พี้ก่อนมา จะ จะ มาเบิ่งสิใส่แว่นให้ เอาบ่แว่น บ่เอา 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 งามแท้ งามแท้ เออ บ่เอาก็บ่เอา มา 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 แม่เอาไว้ แม่เอาไว้ อย่างงี่เง่า ดูอะไรอะ มื้อนี้อากาศบ่อันนั้นเนาะ บ่หนาว บ่ฮ้อนแล้ว อากาศฮ้อนแล้ว โตยังลูก โตยัง ใช่ ใช่ อีหล่าอยากนอนนำตู้บ่เมื่อคืน อีหล่าอยากนอนตู้บ่ ตู้เมือปะแล้ว ตู้เมือปะแล้ว หอมเด้ อาบน้ำใหม่นี่ หอมเด้ หอมเด้ แก้มก็นิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะ ทางในดิสไลเดอร์นะ ไปบ่ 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 สไลเดอร์ หึ อีลาบ นี่อีลาบ อ้ายเอาหยังให้ อ้ายเอาหยังให้ อ้ายหยัง อ้ายหยัง อ้ายทิด อ้ายทิดเจ้า ฮ้อง อ้ายทิด อ้ายสาธิต อ้ายสาธิตเอาหยังให้ล่ะ เอาบีบ่ เอาบีให้ล่ะบ่ ไป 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 แม่พาลงไป ลงตารางบ่ ลงตารางบ่ ใส่คู่ใด คู่ใดเกิบ ใส่คู่ใด อีหล่าจะเอาคู่ใด คู่นี้หรือคู่นี้ หรือคู่นั้น เอาตัวใด บ่ใส่บ่ บ่ใส่บ่ ฮะ ไปเบิ่งบ่าวอ้ายทิดบ่
อะไร
อะไรจังนะ
โอ้ย ไปไหนได้ไหมเด้อ
ໄປ ໄປເບິ່ງອ້າຍທິດເຮັດບ່າວໄປ. ຂໍບ່າວນຳອ້າຍທິດໄປ. ງາມແລ້ວ. ງາມແລ້ວເດ້. ງາມ. ແຍງຄັກແຍງແນ່ແທ້. ໄປ. ນີ້ຢາກຫຼິ້ນນຳອ້າຍແຕ່ເກົ່າ. ໃສທິດນະ. ງາມແທ້ ລູກສາວໃຜເດ້ ງາມແທ້ເດ້. ຖາມອ້າຍຢູ່ ທິດເຮັດຫຍັງນະເຈົ້າ. <laughs> ໂອ້ ອ້າຍທິດເຮັດບ່າວໃຫຍ່ອີກແລ້ວ ອ້າຍທິດນີ້. ບໍ່ລູກ. ປ້າ ອ້າຍເຮັດບ່າວນີ້. ເອົ້າ ເບິ່ງແລ້ວກໍລູກຍ່າງນະ. ເບິ່ງແນ່ທາງອ່ະ ໄປໃສນັ້ນ. ພີ້ນະ ອ້າຍເຮົາຢູ່ພີ້ນະ. ພີ້ອ້າຍທິດນະ. ໂອ້ ອ້າຍທິດເຮັດບ່າວບໍ່ລູກບໍ່? ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ບັດລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ລົມອີກແລ້ວ ແກ້ມລູກຂ້ອຍຊິແຕກອີກແລ້ວ. ອ້າຍທິດເຮັດຫຍັງລູກ? ຮະ? ອ້າຍທິດເຮັດຫຍັງ?
ເອົ້າ ແບບມັນບໍ່ໃຊ່ສອງໄມ້ ມັນໃຊ່ສອງໄມ້.
ອ້າຍທິດເຮັດບ່າວບໍ່ລູກບໍ່? ຖາມນ້ອງແນ່ທິດ ມຶງແນ່ນ້ອງມານະ. ໂອ້ <laughs> ພາກັນເຮັດບ່າວໃຫຍ່ພຸ້ນ. ເຮົາມີລົດໄດ້ດອກວ່າ ເນີ້ຍລົດເຮົານະຊິດອກ. <laughs> ເນີ້ຍນຳມືເຮົານີ້ເຊື່ອ ເຮົາໄວ້ເຈົ້າຫຼິ້ນນຳໄດ້ອະ. ເອີ ລູກ ໃສ ປ້າ ລົມເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ໄປຊະ ໄປ ໄປ ຢາກໄປໃສ? ປຸຍ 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 ມຶງເຮັດຫຍັງນະປຸຍ? ຄາບເກີບນ້ອງບໍ່? ຫັ້ນ ປະຕູມາ ປະຕູກັບແມ່ຕູ້ມາ.
ແມ່ຕູ້ລັກເມືອປະບໍ່ລູກບໍ່?
ໄປ ໄປນະແມ່ ໄປນະແມ່ ໄປຂີ່ນຳຕູ້ນະແມ່ ໄປນະແມ່.
ແມ່ຕູ້ບໍ່ໄດ້ກາຍ ແມ່ຕູ້ມາ ມາໂຮມເລີຍລູກອະ ມາໂຮມເລີຍລູກ ມາໂຮມເລີຍ ຂຶ້ນມາລູກອະ. ເອີ ເອີ ນ້ອງ
ເອີ ເອົາ ໄປ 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 ໂອ້.
<laughs>
ใช้ลูกใช้ ตู้มาบ่ลูกบ่ เอ้า บ่ รถประตูคือเปิดทางนั้น <laughs> อย่ากลัวเลย หมู่เปิดทางนี้ เพิ่นเปิดทางนั้น <laughs> เบิ่งมื่นเด้อแม่ ท่อน้ำเฮาฮั่วเด้ ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่
ใส่
ตู้เมือปะบ่ลูกบ่
บ่ ตู้เมือปะ หลาย ตู้มีเวียกเอง ไหนนะ
แม่น่าถิ่มค่ะ
โอ้ เบิ่งหา
เดี๋ยวเราไปวิ่งมาใส่ไหน
ยังอันนี้
ใบเสียไพ่อีกตู้มาเอาไป 30,000 37,000
37,000 บ่
37,000
มันก็ถืกอยู่ 37
เดือนนี้
เนาะวะ ของเฮา ไอ้ของป้าบัวค่าธรรมเนียมก็ยัง 26,000 น่ะ
ติ
ค่าธรรมเนียมซื่อน่ะ
บ่นอนบ่หลับเบิดคืนพุ่นน่ะ นางสั่งว่าแท้ถูกว่ะ
ฮะ
อีหล่ามันนอนบ่หลับเบิดคืนพุ่นน่ะ
เป็นอะไร
นอนที่ใดก็บ่หลับพุ่นว่ะ บ่หลับ มันจีๆ อยู่เบิดคืนได้
แต่ว่าบ่ได้ไข้มื้อนี้น่ะบ่
บ่ได้ไข้คืนนี่เนาะ หากนอนบ่หลับ
มื้อนี้เมื่อยซื่อติ เมื่อยแล้วไข้เนาะ เช้าไข้มาก็เมื่อย แต่เฮายังเมื่อย
อาจจะนอนนำแม่ตู้ได้คืนนี้เนาะ ไปละ ปุ้ย ลื้อแท้อีปุ้ยนี่บ่ลูกบ่
ตกแล้วลูก ตก
ตกแล้วลูกอะ
เออ อย่ามันดอก อย่ามันดอก
เออ อีปุ้ยนี่มันลื้อนะนางเนาะ
กินยังซ่านะ คือบ่กินยังแม่มากิน
ถูกจ้า ถูกจ้าอยู่เลย
สิเฮ็ดไปกินแล้ววะ
ยังเลย บ่ย
น่ะ ขนมนะ ไปตู้กินดู บูดได้จักขนมนะซะ แต่มื้อบุญพู้นซะ
นั่งลงละ นั่งลง เออ เออ
หวนอยู่ติ
นั่งลง อย่า
เหยียบลูก อย่าเหยียบ
ปล่อยให้มันนะ
เอาไปให้ประตูกินไป ขนมไป ให้ประตูไป
ประตูกินเด้อ ประตูจ่อยครับคุณได้นะ ผู้ให้ตู้จ่อยคุณได้
เออ ปั่นบ่ โอเค โอเค เออ ให้ประตูบัดนี้
ให้ประตูบัดนี้ ป้า แพงประตูนี่ ประตูหลาย แหม ขอบใจเด้ออีหล่าเด้อ อีหล่าคนเก่งเด้อ ตบมือให้เด้อ ตบมือแปะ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 ให้เด้อ เก่ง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 
เก่งเก่งเก่งเด้อ
เริ่มสิเป็นข้าวต้มมัดอะไรเจ้านะวะ
สิ
เออ แพงตู้ว่า อู้
บ่
ไปเฝ้างัวนำตู้ว่าสิเด้อไป
ไปบ่ติ
ไปบ่
ไปบ่นะ ไปบ่ ไปนำแม่ ไปบ่ ไปนำแม่ตู้ ไปบ่ ตีแม่บ่ซั่น ตีแม่ตู้บ่ซั่น ธุจ้า ธุจ้า อยู่ได้เพิ่นเว้าได้ เพิ่นให้ไปธุจ้าได้คืนนี้ได้ แม่ว่านอน นอน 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 นอนว่ะ นอนหลับแล้ว แมวน้อยก็บ่มี
แกะ แกะอยู่ ป้อนพาไป ป้อนพาไป
อ่ะ แกะป้อนพาบ่ลูกบ่ จะสิป้อนพาบ่ ป้อนพาเด้อ พวกไข่เด้อ พาไข่เด้อ ป้อนมันเด้อ
เซาแล้วไข้อะ เมื่อย
เมื่อยติ
บ่ได้ไข้บ่ซะตอนเที่ยงคืนหยัง
คือบ่ได้ไข้แล้วล่ะ อ่ะ ป้อน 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 ป้อนหลานไป ไปป้อนปากมันไปลูกไป เออ ไปป้อนมัน อ้า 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 อ้า
เออ
อ้า อ้า
อยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามากินแม่บ่ขนม
คนเฒ่าอยู่คนเดียวก็เฮ็ดงานบ่ได้นะ ไปบ่ได้
ตู้เฒ่าเด้ ย่าเฒ่าอยู่นาผู้เดียว
ย่านงัวเข้าสวนสิ
เอาบ่ลาบไก่มื้อให้ลาวจักหน่อยนึง ลาบไก่มีอยู่ได้สองถุง
แบ่งให้เราด้วย คนเฒ่า เอาบ่ ตู้ยังบ่ได้เมือ
แม่ทันได้เมือ แม่ทันได้เมือ
ยังบ่ได้เมือ ตู้บ่ได้เมือ เบิ่งแน่ทางน่ะ เบิ่งแน่ มาแต่แล่นเบิดเจ้อเบิดเจ้ย มาพี้ มาพี้ แม่ตู้ยังบ่ได้เมือ นี่มาง่อยเบิ่ง อ่ะ อ่ะ ง่อยเบิ่ง บ่เชื่อ อ่ะ อ่ะ เอาเบิ่ง อ่ะ อ่ะ เอาเบิ่ง ง่อยเบิ่ง ตู้เมือบ่ เห็นบ่ เรายังบ่ได้เมือ ยังเว้าอยู่
แม่ทันได้เมือลูกอะ
แน่น แม่ตู้เมือแล้ว เมือแล้ว
เมือปะแล้ว จ๊ะ แม่เว้าอยู่ ทันได้เมือ แม่เว้าอยู่ ไปป้อนหมูหลาไป ป้อนหมูหลาไป เออ ประตูแล้วเมือยาแล้วดอก ประตูแล้วเมือผูกงัว
เมือไล่เบิ่งงัวโตหั่นเด้
เออ เมือไล่งัวเด้อ
เมือเบิ่งงัวโตแล้วน่ะ
เออ เออ ประตูไล่งัวเด้อลูกเด้อ
อ่ะ ป้อนพาดู
ป้อนอีหล่าเอ้ย ป้อนมันไหม เออ เออ อัดแม่น ยันปุยเข้า
ยันปุยเข้า
ยันปุยเข้ามายันนมหล่า เออ ตู้เมือแล้ว เมือผูกงัวแล้ว เออ ป้อนหล่า มันอยาก เออ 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 ป้อน ป้อน ป้อน
โอ้ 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 เซาไวแล้วบาดนี้ เออ เตะ โอ้
กัดเทื่อนึง
มีแฮงแน่ละสาวกะ สิค่อยลุกแล่นนะ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ກິນແນ່ລູກ ປ້ອນຕູ້ແນ່.
ປ້ອນອີ່ຫຼ້າແນ່ ປ້ອນອີ່ຫຼ້າແນ່ ປ້ອນແມ່ ປ້ອນອີ່ຫຼ້າ. ປ້ອນອີ່ຫຼ້າ. ໄປປ້ອນມັນໄປ. ປ້ອນມັນ. ເອີ ຄົນເກັ່ງ. ປ້ອນໝູ ປ້ອນໝູ. ມອມ
ມາກະສັກຢາມີແຮງຫັ້ນເດ້ ສັກຢາດີໄຂ້ອີກບໍ່?
ສັກຢາມີແຮງເຂົ້າ.
ເຮົາບໍ່ສັກແລ້ວເຮົາບໍ່ໄຫວ <laughs> ເລືອດແຕກເລືອດແຕນ.
ພະຍາຍາມອີ່ຫຼ້າພຸ້ນເອົາ.
ມັນຍັງຄືຈຸ່ມໆວ່ະ ເບິ່ງເລືອດຍ້ອຍກົ້ນຢູ່.
ຢານີ້ຍັງຢານີ້
ຢາດີກະເພາະເຮົາ ເອົາກິນຢູ່.
ຢາສີແດງເຈັບແຮງເນາະ.
ເຈັບໄດ້ຢາແຮງເນາະ. ວ່າກຳລັງຫຼັບຕື່ນໜຶ່ງກໍມີແຮງນະ ວ່າບໍ່ຫຼັບ.
ຄືຄັນໄໝ້ນະ ເຈັບຮ້ອນ.
ໃສ່ກະປຸກໃຫ້ຢູ່ຍັງບໍ່ຫຼັບຢູ່.
ໂອ້ຍ ງາມແທ້ເດ້ ຫຼານໃນສົມເຕ້ຍນີ້.
ເອົາມາ ເອົາມາ ປ້ອນ ເອົາປ້ອນ ເອົາປ້ອນມັນໄປ ໃສ່ກະປາກມັນ.
ເອົາໃຫ້ລະສາວເລດີ້ແຫຼະ. ງາງຕີໃສ່ສາວຄັກແທ້.
ຕີຈັກວ່າມີບົງຢູ່ເນາະນາງ.
ມີຢູ່ ໃສ່ສົ່ງຢູ່.
ໃສ່ສົ່ງຢູ່.
ນັ່ງງາມໆ ລູກ ນັ່ງງາມໆ.
ໃຫ້ມັນເປັນດີປຸບ ນັ່ງໃສ່ໂລດ.
ຢ່າເຮັດໄດ໋ ຢ່າເຮັດໄດ໋ສາວໄດ໋.
ໃຫ້ໄຂ່ປຸບ.
ປ້ອນໃຫ້ດີ ປ້ອນໃຫ້ດີ ฉัນຊິປ້ອນກະ.
ໃຫ້ໄຂ່ປຸບຫັ້ນນະ.
ດິນມັນງ່າຍເນາະ ກົວກົວຢູ່ ຖືກໂທລະສັບໝູ່ແຕກເບິດ.
ບໍ່ນາ ໂທລະສັບສະຫຼາດແຕກບໍ່ລູກ ເກັ່ງແທ້ບໍ່.
ຂອງບີອ້າຍເອົາໃຫ້ວະ.
ເຮົານຶກວ່າເພິ່ນເຮັດຄ່ະ.
ຕິ ບໍ່ເຮັດໄດ້ ໃຜຈັບໄປລູກ ໃຜຈັບໄດ້ມາແມ່.
ສູງຂຶ້ນຢູ່ແລ້ວກັນເນາະ. ແມ່ ກະໂປງນີ້ກະເຂີນນະບັດ.
ໃຜຈັບຫັ້ນແມ່ເວົ້າຢູ່.
ໃສ ໃສ
ຈະ
ຈະເອ ລູກສາວໄປໄດ້ຄືງາມແທ້ນີ້. ງາມແທ້ ງາມແທ້ ວ່າງາມນີ້ເຂີນ ເຂີນ. ງາມແທ້.
ລູກສາວພໍ່ບຸນ.
ງາມແທ້.
ລູກສາວພໍ່ບຸນ.
ງາມ ອຸ້ຍ ງາມແທ້ໆ ອັນນີ້ ຍ່ອງເພິ່ນງາມນີ້ ໂອ້ຍ ເບິດເຈີ ເບິດເຈີແລ້ວ. ງາມແທ້ເດ້. ຍິ້ມເປີຍໂລດ. ລູກສາວໃຜເດ້ ງາມແທ້ເດ້ ອັນນີ້ ອຸ້ຍ ງາມ ງາມແທ້.
ຂີ່ບັກລູດມາແດງເອົານາງເນາະ.
ງາມແທ້ອັນນີ້.
ແລ້ວຢາກໄປກິນບັກລູດບໍ່?
ງາມແທ້ອັນນີ້ບໍ່? ວາສະໜາ ງາມແທ້ອັນນີ້. ອີ ເຂີນເດ້ກັນ ເຂີນເດ້ ວ່າບໍ່ງາມນີ້ເຂີນເດ້. ດີໃຈຄືຫຍັງ ສະເບົາເພິ່ນຊິໄດ້. ເອີ ແຫຼະ ປິດແນ່ລູກກະໂປງອະ ປິດແນ່ ມັນບໍ່ງາມເດ້. ປິດແນ່ລູກຫຼ້າ ບໍ່ງາມນະຫາ ບໍ່ງາມນະຫາ. ປິດນະແມ່.
ໂປ້ໂປ້ນະ ໂປ້ໂປ້ ອັນນີ້ ນະ.
ຄອຍແລ້ວຢ່າໄປໂດດໃສ່ໜ້າຜາໄດ້ຫະ ບັດດັງງອກ.
ກິນ ຢ່າໄປກິນໃສ່ມັນເປື້ອນໄດ້ດ້ວຍນະ.
ເຮົາວ່າເຈົ້າຄືເມືອແຕ່ເຊົ້າແທ້ວະ.
ອ້າວ ຂອງວ່າເຮັດກິນຍັງບໍ່ແລ້ວເຮີ້ຍ.
ເອີ
ຂອງແລ້ວ ບ້ານໜຶ່ງເຂົາເຈົ້າເຂົາແລ້ວຂະໜົມທຸກເລີຍ ລ້າງຜັກລ້າງຫຍ້າຊື້ ຂອງກໍໄປຜັກໄປຊື້ ເຂົາຂາຍໄດ້ໝູ່
ຢ່າໄປເດີລູກ ຢ່າໄປເດີ ຢ່າໄປເດີ. ອຸ້ຍ ຢ້ານເດ້ ຢ້ານເດ້.
ຢ້ານແລ້ວມັນຄົບໄດ້ລູກ ຄຸຍໄດ້ ຫາມັນໄລ່ໝາບໍ່ນະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ສາຂາເລາະເອີຍ ສາຂາໃຫຍ່ເອີຍ ສາແຂ້ງໃຫຍ່ເອີຍ ຂາອາທອງ.
ພີ່ ພີ່ ປຸຍມາພີ່ ຢ່າໄລ່ມາລູກ.
ອ້າວ ອີປຸຍລືແທ້ນີ້ ຫົວນາງບໍ່
ໄລ່ແມ່ໄດ້ນະລູກ.
ໄລ່ມັນ ໄລ່ມັນ
ໄລ່ແນ່
ປຸຍລືແທ້ນີ້ ເອົາໄປປຸຍຄ່ະ ປຸຍເອົາໄວ້ຄ່ະ.
ຕຸຍ
ໄລ່ມັນປຸຍນະ ລືແທ້ປຸຍນີ້ຄ່ະ.
ປຸຍມັນ
ອີປຸຍເອົາໄວ້ຄ່ະ. ເອີ ລືແທ້ປຸຍນີ້ຄ່ະ. ອີປຸຍລື ອີປຸຍເນາະນາງເນາະ.
ເອົາມາແຂເຈົ້ານະ ເອົາມາພີ້ດູ.
ປາກນະ ฉัນໄດ້ແຂມີປາກນະ ຄືຂອງອີຫຼ້ານະ ຂອງອີຫຼ້າຄົບຄໍແລ້ວຂອງອີຫຼ້າ.
ມຶງໄດ້ເຮຍບໍ່ໄດ້ຫະ ເຮຍນະ ນຳກະໂປງເຈົ້າຫັ້ນນະ ກອງປູນຢູ່ຫັ້ນນະ. ເພິ່ນຊິໃຫ້ແຂກິນໄດ້ໄໝ ຄວາມໝາຍເພິ່ນ ກິນບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີປາກແນ່.
ເອົາໃຫ້ກິນ
ເອົານີ້
ໃຫ້ ເອີ ເພິ່ນຊິໃຫ້ແຂ ແຂບໍ່ມີປາກ. ໂອ້ຍ ແຂເອີຍ ກິນບໍ່ໄດ້ ມັນແຂອີຫຼ້າ ແຂອີຫຼ້າກິນໄດ້ ແຂອີຫຼ້າ. ມີແຕ່ຕາກັບຫຼັງປາກບໍ່ມີ ກົບບໍ່ມີນະ ປາກບໍ່ມີປີກ ເລີຍບໍ່ໄດ້ ກົບບໍ່ມີ.
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເດ້ເນາະ.
ໃກ້
ຂຸດກົບ
ຖ້ວຍ
ບຸນກອງເຂົ້າເຮີ້ຍ
ວັນທີ 31
ບຸນກອງເຂົ້າ ຮ້ອງພໍ່ບຸນເນາະ ພໍ່ເຈົ້າຊິມາທັນບຸນກອງເຂົ້າຢູ່ບໍ່ຊະ? ຖາມພໍ່ຢູ່.
ເອີ້ນແມ່ເອີ້ນພໍ່ນະຕິ ເອີ້ນແມ່ເອີ້ນພໍ່ນະ ພໍ່ໂທມາໄດ້ມັນ
ຍັງ.
ອໍ.
ຕິດຂັດໄດ້ບໍ່ຈັກ <laughs> ຊ່ວຍແທ້ມື້ນີ້ ບໍ່ນາ ຕິດຂັດຄືສະຫຼອງອິນໄດ້ບໍ່ຈັກ ຄືຊາລາຕີໄດ້ບໍ່ຈັກ.
ລາວກິນຢານຳຕະຫຼອດເລີຍ. ຈາກນັ້ນກໍນອນງອດກັນແຫຼະ.
ກິນກໍບໍ່ໄຫວໄດ້ ຄັນມັນຊິໄດ້ນັ້ນແຫຼະ.
ມັນພະຍາດຊົ່ວກະໂຕເຮົາເລີຍຕິ.
ກໍມັນກະບວມກະໂຕໄດ້. ກູກໍກິນໄດ້ຄືນນີ້ ກິນຢາສອງເມັດຄືນນີ້ ເປັນໃຈນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າຢຽບໄອ້ລະ.
ຈະມຸກຈັນຫຼັງກີ້ໆ ມາຫຳລົງໂລດ.
ດື້ແທ້ເດ້ ຫຼານຕຸເຕ້ຍນີ້ບໍ?
ເອີ ໄມ່ລື້ຄົນດຸ ໃຜຊິວ່າລື້ຄົນດຸ.
ໄປໄລ່ງົວ ຊວນໝຸ່ນຊວນໝາກສາລີແມ່ຕູ້ໄປລູກ ປານນີ້ໄປ.
ບໍ່ມີຜູ້ເຝົ້າຊ້ຳມື້ນີ້.
ໄປໄລ່ໝູເດີ້.
ໄລ່ໝູເດີ້. ໄປບໍ່? <laughs> ວ່າຊິຊື້ໝາກສາລີມາປູກອີກ ຂວັນຕາວ່າມີຖົງນ້ອຍມັນນະເຈົ້າ ເຊນຫາມັນນະ ເຮົາປູກກັນຖົງ 5 ເຊນນະ ຂຸດອີກສາມໄຮ່ສີ່ໄຮ່ຂວັນຕາ.
ຊື້ແລ້ວຊິເອົາເງິນໃຫ້ເນາະ ຢູ່ໃສໃນອັນນະ?
ຢູ່ຊະໂນພຸ້ນນະ ຖົງ 150,000 ນີ້ ຖົງນ້ອຍມັນ.
ພັນມັນອ່ອນ ພັນຫວານຢູ່ບໍ່?
ພັນຫວານນະ ຢູ່ໝາກແຕງອອກ ປູກທີ່ນີ້ບໍ່ຢາກໃສ່ ແຕ່ກໍປູກໃສ່ຂຸມເກົ່າມັນອີກ ມັນປູກແຕງເກົ່າອີກ. ໂອ້ ເດືອນ 5 ກໍໄດ້ກິນແລ້ວ.
ໝາກແຕງຖົງ 10,000 ກໍບັກຫຼາຍຕິ.
ຕ້ອງປູກຫົວມັນນະ ຄ່ອນຂ້າງຈະກິນຍາກນາງເອີຍ ປູກທີ່ນີ້ໄດ້ກວ່າ.
ຄືອັນກັນ ອັນຕັດໝາກນັ້ນກໍງົວກໍໄດ້ກິນລຳອີກວ່າ.
ກໍໄດ້ກິນລຳອີກນະ ສະບາຍ. ໃກ້ຊິໄດ້ກິນນີ້ເດ້ ມັນຍັງຜັກໄງ.
ອຸ້ຍ ງາມແທ້.
ໃສ່ເຫງົາມັນນະ.
ງາມແທ້ເດ້ ລູກສາວດາແທ້ເດ້ ອັນນີ້ເດ້.
ລູກສາວດາແມ່ຈ້ອຍ.
ຍິ້ມເປີ ຍິ້ມເປີຍແລ້ວ. ເອີ ງາມແທ້ ງາມແທ້.
ໃຜໃສ່ໂບງາມແທ້ນີ້ ໃຜໃສ່ໂບງາມແທ້ລູກນີ້.
ແຊບບໍ່ເພິ່ນ. ຢ່າປີນ ດື້ແທ້ນີ້.
ແມ່ລາວຢູ່ເຮືອນນະ.
ໃສ ແມ່ລາວນະ. ເອີ ແມ່ຈົນມາ. ເອີ
ມີໝູ່ແລ້ວແມ່ຕູ້ມື້ນີ້ນະ.
ມີໝູ່ແລ້ວ.
ຮ້ອງມິວລູກ ມິວ ໃຊ່ມິວນະລູກ. ມາແມ່ ມາແມ່ ປະຕູໜີບເດີ້ ໄປທາງນັ້ນເດີ້.
ມືເດີ້. ເອີ
ໃຊ່ເອື້ອຍມິວນະ.
ໃຊ່ເອື້ອຍມິວເດີ້.
ເອື້ອຍມິວມາຫຼິ້ນນຳແຕ່ເຊົ້າ ເອົາກ້ວຍໃຫ້ຫວີໜຶ່ງນະ. ຍັງຫວີໜຶ່ງ. ຍັງເທື່ອໄດ້ລົງໃສ່ບາດປະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ໃກ້ແລ້ວເນາະ.
ໃກ້ແລ້ວ. ອື່ນມື້ນີ້ແລ້ວ.
ບໍ່.
13 ມື້ນີ້ແຫຼະນະ. ຊິຕໍ່ກັບອື່ນ. ມື້ກໍແມ່ນແຫຼະ.
ຢ່າເຮັດເອື້ອຍມຶງແນ່.
ຢ່າເຮັດໄປ.
เจ็บก้นเลย
แม่มึงเต็งได้เลือดออก ว่าเอาจ่อยเป็นประจำเดือน บ่ได้เป็นประจำเดือนวะ เบิ่งเป็นเกี่ยวกับจักยา
โอ้ย ประจำเดือนนะ บ่ได้เป็น 10 กว่าปีแล้ว
สิว่า
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเหยียบหัวเอื้อย เฮียนมาแต่ไสนี่นะ
เหยียบไข่ถิ่มโลด เหยียบไข่ถิ่มโลด ไอ้หัวมาใกล้ไข่นี่
ก็ต้มมัดแม่แล้ว มันนี่ก็ต้มมัดแล้ววันนี้นะ
อย่า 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 อย่าว่ะ เอาแม่เก็บเป็นแฟนเนี่ย แม่กวาดแม่ปัดแต่เช้าพู้น เพิ่นมาสิเอามาให้ลูกว่าซะลูก
เก็บ อย่าเฮ็ด
แม่ตู้เก็บเป็นไรลูกหล่ะ
ไผสิเฮียนดื้อนะนี่ลูก
ไผสิดื้อ ไผสิรู้ว่าซี่ลูกเอ้ย เออ เออ ไผสิรู้ว่าซี่ลูกหล่ะ เออ
อุ้ย ขี้ร้าย ยังตื่มขี้ร้ายนี่ โอ้ย
จะเว้าหยัง
ดื้อ โอ้ย ขี้ร้ายเด้ เฮ็ดแนวนี้ขี้ร้าย บ่งาม บ่งาม เฮ็ดแนวนี้
คิดว่ายังไงงองแงงได้
โอ้ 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 มันสิมุบแล้ว เอ้า เอ้า เอ้า
ภาษาปูจักอันนี้บ่ เฮียนภาษาปูจักอันนี้บ่
เอ้า เอ้า เอ้า
หน้านี่ ไก่กุ๊กบ่ลูก แม่นบ่ไก่กุ๊กบ่แม่น เฮ้ย เฮ้ย สิได้หัวคืน ได้หัวได้เป็นน้อย
บัดออกมาอยู่นำแม่ตู้เฮ็ดนอนอยู่ในอ้อมแขนแม่ตู้กอดงอดอยู่ติ
เอาแม่ว่า
อย่าหมุน อย่าหมุน มิ้นหัวลูก มิ้นหัว
แมวน้อย แมวน้อยนอนหลับแล้ว แมวน้อยบ่มีหัวเลย
บ่ช่าง บ่ช่าง ตีแม่ยังนี่เบิ่ง รักกันบ่ รักกันบ่
รักกับแม่บ่
รักแม่บ่ เออ พาไปเข้าห้องน้ำ
พาเข้าห้องน้ำ ไปนำมันลูก อย่าไปนำมัน
มาเลยแม่ มาเลยแม่
อย่าไปนำมันลูก อย่าไปนำมัน แมวมาเลยค่ะ แมวมาเลยค่ะ มาไว้ลูกไว้
พาไปเข้าห้องน้ำไหมลูก
ไปตรงนี้
ปิ๊ก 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 เฮ็ดได้ลูก ปิ๊ก ปิ๊กนะ ปิ๊ก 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 ปิ๊ก
คักอันนี้ ปิ๊ก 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 อันนี้ ปิ๊ก ปิ๊ก อีพ่อบุญบ่ ปิ๊ก ปิ๊ก อีพ่อบุญมาสู่
ปิ๊ก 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 อย่าเฮ็ดเด้อ พาหายเด้อ
มันหายได้ก็จัก เฮ้ย ให้ผู้สาวมันบ่าว ผู้บ่าวมันบ่น่ะ บ่ ผู้บ่าวมันบ่น่ะ โทรหาบ่าวมันบ่น่ะ บ่ โลจ้ะ มาแม่เบิ่งหลาตี้ไข่นี่จ้ะ มาแม่จ้ะ ตี้ไข่นี่จ้ะ มาเบิ่งแม่จ้ะ มาเบิ่งแม่อ้ายจ้ะ ตี้ไข่นี่จ้ะ หลาตี้ไข่นี่จ้ะ มันได้ยินบ่ ได้ยินบ่ บ่าว บ่าวได้ยิน อ่ะ โอ้ย จังนะ โอ้ย
อย่าเฮ็ด กดไปดูที่โทรแลนนั่นน่ะ มา
แต่ต่อติดนะ เอาตีให้นะ
เอามาแม่
พ่อตีให้นะ
อย่าเฮ็ดลูกละ อ๋อ มันเลยแล้วนะ อุ้ย ก้นหดละ มันเด้อได้ค่ะ
มันเหลือได้
แม่บ่มีเงินซื้อให้เอื้อยได้นี่
มาทับหลาเลยได้ มันเหลือได้ บ่ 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 บ่เลย บ่เลย
บ่เฮ็ดลูกละ ย่านพาให้
พาให้มาแต่ห้องน้ำมันนะไอ้เนี่ย
ให้สิริโทรศัพท์เอื้อย
มันเหลือ
ย่านมันเพ
บ่มีเงินซื้อให้ได้
มีเงินซื้อได้ แมวมีเงินซื้อได้ลูก
มีเงินซื้อได้ เฮ้ย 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 เอ้ย หลานนะ หลานนะ เขาทับหลานนะ เออ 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 จะตีแม่จ้อยนะ เออ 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 เออ
ปวดก้นสักบาทนะ คันแข้วเลย
เอา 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 ไปใช้อีกนะ ไปเบิ่งแม่จ้อยคนงามบ่นะ อีแม่จ้อยคนงามอยู่ไสนะ บอก อีพ่อบุญคนหล่ออยู่ไสนะ อยู่ไสลูก เออ อีหลาตี้พ่อบ่ลูกบ่ คำพ่อบ่ใช้คำเลย
พี่ พี่ บ้า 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 พี่อามาแล้วจักนี่ นี่
พี่ พี่มาเบิ่งอาพี่ไว้
โอเค สำหรับพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี แม่ตู้มานอนนำหลานเมื่อคืนนี้กะ <laughs> หลานก็ดีใจคือเบิ่งเบิ่ง
นอนนับแล้วแม่น้อยบ่